วิธีการหา เศษ เรียงลำดับเศษส่วนจำนวนคละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนหรือจำนวนคละจากน้อยไปมากอย่างเช่นข้อ 1 เศษ1ส่วน2เศษ5ส่วน6เศษ3ส่วน5เศษ3ส่วน10แสดงว่าไม่มีจำนวนคละนะคะ วิธีทำก็คือจำไว้เลย ต้องหาค่ะ หาครน คือตัวร่วมของส่วนทั้งหมดเลย ส่วนทั้งหมดคือส่วน6ส่วน6ส่วน5ส่วน10เนี่ยเอามา2 6เราจะทำส่วนให้เท่ากัน เราต้อง เอามาหาร่วมกันว่า จะเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนร่างเป็นอะไรดีนะ ตัวที่จะนำมาหาร จะต้องได้หารลงตัวนะหารตัวที่อยู่ในเครื่องหมายหารนี่ลงตัวอย่างน้อยได้2ตัวอ่ะ2ไป หาร2ได้1 2ไปหารจาก6 3ครั้ง ก็คือท่องสูตร2 2ไปคูณ3ได้6 2ไปคูณอะไรได้5ไม่มีถ้าไม่มีให้ยกลงมานี่ ยกลงมา2ไปคูณอะไรได้10 2 5ได้10ต่อไป ก็เอาอะไรคูณดี เอาอะไรมาหารเอาเศษส่วน5เอาสูตร5นะ1ไม่ได้ยกลงมา3 5หารไม่ได้ยกมา5ไปคูณอะไรได้5ได้1 5ไปคูณอะไรได้5ได้1เมื่อหมดแล้วข้างล่างไม่มีตัวอะไรที่จะมามี2ตัวมีแต่3กับ1เพราะฉะนั้นคอรนอคือวงไว้เลยลูก วงไว้ คือเอาตัวนี้แหละทั้งหมดนี่มาคูณกัน นี่แหละคือตัวที่เขาจะร่วม เป็นอันเดียวกันคืออะไร2 5เป็น10 10 1เป็น10 10 13 30 30ไปคูณ1ก็ได้30ไปคูณ1ก็ได้30เพราะฉะนั้นต้องทำส่วนของทุกตัวให้ได้30เข้าใจไหมคะ คือเศษ1ส่วน2 2ก็ต้องแปลงร่างให้มันเป็น30 2ไปคูณอะไรได้30ก็คือ2คูณ15เมื่อคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบน ทีนี้มาดูตัว ที่2 5ส่วน6 6ไปคูณอะไรได้30ก็คือ6คูณ5เมื่อคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบน ต่อไป3ส่วน5มันไม่เห็น 3 ส่วน 5 5ไปคูณอะไรได้30ก็คือ5คูณ6คูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบน ต่อไป3 ส่วน 10 10ไปคูณอะไรได้30ก็คือคูณ3เมื่อคูณข้างล่างก็คูณข้างบน จะเห็นได้ว่า ทีนี้ เราก็ทำ อันที่1เศษ1ส่วน2ส่วน เอาข้างล่างคูณกัน15 2เป็น30ข้างบนก็15 15 1เป็น15มาดูอันที่2ตัวนี้6 5 30ข้างบน5คูณ5 5 5 25มาดูตัวนี้ ข้างล่างก็6 5 30ข้างบน6 3 18อันสุดท้ายตัวนี้30 10ไปคูณ3ได้30ข้างบน3 3เป็น9เห็นไหม เป็นแบบนี้แหละ ทีนี้เรียงจากน้อยเห็นไหมส่วนเท่ากันถึงจะเปรียบเทียบกันได้30 30 30 30เท่ากัน ถึงจะเปรียบเทียบได้ว่าใครน้อยก็ดูที่เศษ จำนวนที่มาที่1ก็คือตัวนี้1 2 3 4เรียงมาเอาที่1มาเรียงก่อน9ส่วน30คือ9ส่วน30คือเศษ3ส่วน10เศษ3ส่วน10 15ส่วน30นี่เป็นเศษ1ส่วน2อันที่3นี่18ส่วน10นี่เป็นของ3ส่วน5สุดท้ายตัวนี้ เป็น5ส่วน6เนี่ย ก็จะสำเร็จแล้วค่ะอันนี้คือตอบ นะคะ